สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ เจ็ดร้อยสาม นะ วันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea กับตลาดคริปโตนะฮะ หลายคนก็ถามนะฮะว่า Bitcoin จะถึง หนึ่ง ล้านจริงหรือไม่นะ จริงๆเนี่ยเอ่อคนที่กล่าวว่า Bitcoin จะถึง หนึ่ง ล้านเนี่ยนะเขาก็มองว่ามันจะถึงได้เนี่ยเพราะว่าฟองสบู่หนี้สเมกามระเบิดหรือเอ่อเงินเฟ้อมันค่อนข้างหนักนะ อันนี้แหละมันจะเป็นตัวที่ทำให้ Bitcoin ถึง หนึ่ง ล้าน ถ้าเกิด Bitcoin ถึง หนึ่ง ล้านนะฮะลูน่าคงจะเกิน หนึ่ง บาทอะนะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าราราคาของทรัพย์สินเนี่ยนะมันจะขึ้นตามภาวะเงินเฟ้อนะ ซึ่งปัญหานี้เองเนี่ยเริ่มมีข่าวนะค่อนข้างที่จะไม่ดีออกมาเยอะ โดยเฉพาะตัวอีลอนนะตัว นักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยอะนะไม่ว่าจะเป็นภาคไทยภาคภาษาอังกฤษตอนนี้มาถึงประเทศไทยด้วยเนี่ยหลายสำนักข่าวก็พูดถึงหนี้อเมริกาที่มันกำลังจะขึ้นนะไปถึง สามสิบห้า trillion นะปัญหานี้เองนี่แหละนะฮะมันจะทำให้ฟองสบู่รอบนี้ที่เรากลัวๆกันเนี่ยนะว่าเออรอบที่แล้วเนี่ยพระเสาร์นะอยู่ในราศีสิงห์นะเคยเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะพระเสาร์อยู่ราศีกุมจะเกิดวิกฤตนะลักษณะไหนนะเพราะว่าพระเสาร์เคยไปอยู่ราศีมีนแล้วตอนนั้นเราเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งในรอบเอ่อสามสิบปีที่แล้วนะอ่ะแต่ถ้าเกิดมันไม่มีภาวะเงินเฟ้อล่ะสามอเมริกาเนี่ยสามารถรอดปากเหวไปได้นะราคาของ Bitcoin จะถึงหนึ่งล้านเมื่อไหร่อ้าวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเขาก็ทำกราฟเทคนิคนะโดยเอาเทคนิคนะฮะมาทำให้ดูว่า Bitcoin จะถึงหนึ่งล้านเมื่อไหร่นะปีคริสตศักราชที่เท่าไหร่นะแล้วปีนี้นะก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยจะเท่าไหร่อันนี้โดยไม่มีปัจจัยแทรกแซงนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าบางคนเนี่ยมองว่าไอ้ Bitcoin จะไปราคาสุดสูงสุดเนี่ยมันจะถึงหนึ่งล้านได้ไงคุณไปดูนะฮะราคาของ Bitcoin เปรียบเทียบกับเงินที่ประเทศไอ้ที่มันมีเงินเฟ้อเยอะๆมันจะทะลุไปไกลมากเลยนะเออสำหรับราคา Bitcoin นะที่จะจบในปี สองพันยี่สิบสี่ นะอ่าสองพันยี่สิบสี่ นะอ่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยหรือ คือจะจบเนี่ยนะฮะอ่าอาจจะจุดสูงสุดเนี่ยนะใน all time high ใน bull run รอบนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะอันนี้คือแนวของเขาอะนะฮะอ่าแล้วถ้าก็จะถึงหนึ่งล้านดอลลาร์ล่ะนะหนึ่งล้านดอลลาร์เนี่ยเขาก็ให้วันที่ไว้นะฮะวันที่เอ่อเดือนนะ ในปี สองพันสามสิบเอ็ด นะฮะหรือปี สองพันสามสิบหก นะอันนี้ก็ใครรอถึงจุดนั้นก็ Bitcoin จะถึงหนึ่งล้านนะใครซื้อ Bitcoin ไว้ตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ต้องขายอ่ะถือไว้ยาวๆเลยฮะจนปี สองพันสามสิบเอ็ด นู่น สองพันสามสิบเอ็ด สองพันสามสิบหก นะก็จะถึงหนึ่งล้านอันนี้ในทางเทคนิคนะแต่ถ้าเกิดมันเกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะไปเลยนะไปเลยโดยที่เขาเรียกว่าหักปากกาเซียนนะอันนี้ก็ว่ากันไป ส่วนตัว แม็ก เองเนี่ยก็เป็นสายเทคนิคในลักษณะดูภาพใหญ่นะผมก็ชอบนะเพราะว่าผมไม่ค่อยดูกราฟเล็กๆนะฮะเอ่อภาพใหญ่ของ Bitcoin เนี่ยนะฮะจุด buy เนี่ยหลายคนก็บอกว่าซื้อยังซื้อยังเนี่ยจุด buy มันจบ buy เนี่ยมันจบไปสองครั้งแล้วฮะ ครั้งแรกเนี่ยนะเกิดขึ้นนะเออในช่วงที่เราซึมเศร้ากันในช่วงนั้น หนึ่งหมื่นหกพัน นะฮะใครที่สอยในโซนนี้เนี่ยถือว่ากำไรนะโซนที่สองเนี่ยคือก่อนที่ราหูจะย้ายออกนะพอหลังราหูย้ายออกเนี่ยมันก็ขึ้นนะขึ้นมาจนถึงอ่าบิตคอยน์ทำ halving นะหลังจากนั้นมาราคามันย่อนะจุดขายอ่ะจุดซื้อมีสองจุดใช่ไหมฮะจุดขายนะจะอยู่ในปลายปี สองพันยี่สิบห้า ต้นปี สองพันยี่สิบหก ราคา all time high ของ Bitcoin ตาม แม็ก นะ แม็ก พยากรณ์นะ ก็อยู่ในราวๆนะเอ่อ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะใกล้เคียงกับเมื่อกี้นะอ่าอันนั้นอ่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย อันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน อ่าถือว่าใกล้เคียงกันถือว่าใกล้เคียงกันใช้ได้ฮะเอ่อถามว่าราคานี้ไม่ได้อยู่ในปัจจัยเอ่อปัจจัยพิเศษนะปัจจัยพิเศษคือถ้าเกิดฟองสบู่เงินอ่าหนี้ดอลลาร์สหรัฐมันระเบิดหรือนะวิกฤตนะค่าเงินเยนมันระเบิดนะมันอาจจะไปไกลกว่านี้นะคุณก็ว่ากันไป เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะหลายคนก็ห่วงนะก็คือกังวลนี้วิกฤตหนี้อเมริกาที่มันคุกรุ่นอยู่ตอนนี้นะเออแล้วก็เป็นหนี้ที่เขาบอกว่ามันเพิ่มขึ้นนะเขาบอกว่าเพิ่มขึ้น หนี้อเมริกาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะ หนึ่งแสนดอลลาร์ต่อวินาทีฮะ ต่อวินาทีจริงๆนะเอออันนี้ถือว่าเป็นวิกฤตอย่างใหญ่หลวงเลยนะฮะประเด็นปัญหาก็คือตัวนี้แหละนะอาจจะเป็นตัวส่งราคาของ Bitcoin ขึ้นไปหนึ่งล้านได้จริงๆส่วนทางเทคนิคหลายคนก็กังวลว่าดาวพฤหัสย้ายแล้วเนี่ยราคาของ Bitcoin จะเป็นยังไงถ้าเป็นสายเทคนิคเขามองว่ามันทำทรงลักษณะเนี้ย เออเราอยู่ตรงนี้นะเออจุดที่เราอยู่นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยโซนนี้ ถ้ายกตรงนี้มาเนี่ยมันก็ขึ้นต่อนะอันนี้ก็เป็นทางเทคนิคนะฮะส่วน Luna Sea เองนะเออแม้ว่าราคาจะไม่เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้นะแต่ทั้งสามช่วงเวลาเนี่ยมันก็มานะก็คือมันก็ขึ้นในช่วงเวลาที่เป็นไปตามบล็อกซึ่งกราฟนี้ก็เป็นกราฟเก่านะอ่าแล้วก็จะเกิดเกณฑ์อังคารต้องศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะซึ่งจะอยู่รอบนี้แต่รอบนี้เนี่ยจะต่างจากรอบสองรอบสามรอบนี้ทำไมฮะเพราะมันจะทะลุสามเหลี่ยมใหญ่ คือกราฟชายธงสามเหลี่ยมใหญ่นะฮะเอ่อรอบแรกนะอังคารต้องศุกร์รอบนี้เนี่ยนะก็อยู่ในบล็อกนะบล็อกของมันคือบล็อกนี้นะอังคารต้องศุกร์รอบปลายปีนะปีปลายปีที่แล้วนะพฤศจิกาอันนี้ก็ขึ้นตรงเวลาเห็นไหมฮะอยู่ในบล็อกของมันนะแล้วก็ดาวพฤหัสต้องอาทิตย์มันก็ขึ้นนะแต่มันขึ้นไม่เป็นไปตามเป้านั่นแหละคือปัญหา รอบถัดไปนะจะเกิดขึ้นในช่วงกรกฎาสิงหานี้ กรกฎาสิงหานี้เนี่ยจะเป็นเกณฑ์อังคารต้องศุกร์เกณฑ์เดียวกันนะกับรอบนี้ ฉะนั้นเนี่ยแต่รอบนี้เนี่ยมันอยู่นะฮะปลายแหลมของชายธงพอดีเลยเห็นไหมฉะนั้นเนี่ยรอบนี้อาจจะมีลักษณะเด้งทางเทคนิคนะก็ต้องดูกันไปสำหรับตัวลูน่าซี ส่วนการพยากรณ์เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นสายเทคนิคไม่ว่าจะเป็นโหร โหรเนี่ยได้ช่วงเวลานะแต่เรื่องราคาเนี่ยมันหาจุด เอ่อที่จะคาดการราคาก็ไม่ได้นะฮะเอ่อในยุคสมัยนี้เนี่ยเขาก็เลยเริ่มมี เอ ไอ พยากรณ์นะเมื่อก่อนเป็นสายเทคนิคนะกราฟเทคนิคนะกราฟเทคนิคแล้วก็มาโหรนะตอนนี้นี่มี เอ ไอ มาพยากรณ์แล้วนะ เอ ไอ ก็พยากรณ์โดยคำนวณโดยใช้ข้อมูลนะปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น ChatGPT ก็ดีนะฮะ Google Gemini ก็ดี Gemini ก็ดีเนี่ยนะฮะก็ตั้งตัวเป็นศาสดาพยากรณ์นะเออส่วน เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยก็คาดการราคาอันนี้เป็นคนตุรกีนะฮะ เออ เอ ไอ เนี่ยมองว่าราคาของ Luna C เนี่ยนะจะไปถึงหนึ่งบาท ในปี สองพันยี่สิบหก ในปี สองพันยี่สิบหก นะไม่ใช่ปี สองพันยี่สิบสี่ แต่อย่างที่บอกนะฮะว่าปัจจัยตรงนี้เนี่ยไม่ได้รวมนะก็คือไม่ได้เอาเรื่องเป๊กมาคิดด้วย คือมันเป็นการซื้อขายแบบกลไกตลาดปกตินะฮะกลไกตลาดปกติซื้อขายเท่าไหร่มันก็จะไหลไปตามนี้แต่ถ้าเกิดมันมีปัจจัยการเป๊กด้วยอันนี้เป็น เป็นเขาเรียกว่าทางเทคนิคมันเป็นการขึ้นทางเทคนิคเนี่ยก็อาจจะเกินหนึ่งบาทในปีใดปีหนึ่งนะที่มีการเป๊กก็ต้องรอกันไป อย่างที่บอกนะปัญหาของหนี้อเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะวิกฤตนะตอนนี้เนี่ยหลายคนก็มุ่งเป้าไปที่ปัญหาค่าเงินเยนนะซึ่งรู้สึกว่าจะส่งผลไม่ค่อยดีแล้วเริ่มรู้กันอย่างเป็นในๆแล้วนะฮะก็เกิดความกังวลนะเพราะว่าตอนนี้ธุรกิจต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจขนาดเล็กอเมริกาเนี่ยมีมากถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะที่ไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่อยู่พอสมควรนะ ส่วนปัญหาหนี้อเมริกาอย่างที่บอกนะฮะว่ามันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจริงๆเนี่ยนะฮะปัญหาหนี้อเมริกาเนี่ยนะที่หลายคนมักจะพูดกันไม่ว่าจะเป็นช่องต่างๆก็ดีนะไม่ว่าจะเป็น TikTok ก็ดีเนี่ยรู้สึกว่าจะมีนะบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยเริ่มพูดถึงเรื่องตรงนี้ค่อนข้างเยอะรวมถึงอีลอน มัสก์ด้วยนะอีลอน มัสก์ก็เริ่มพูดแล้วนะฮะว่ามันชักจะไม่ไหวแล้วแสดงให้เห็นว่า ตอนนี้เนี่ยที่ BlackRock เนี่ยนะเขาพยายามที่จะขอ Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยมันเกิดมาจากคำพูดของคุณโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์ไงที่บอกว่า Bitcoin เป็นหลุมหลบภัยนะเขาจะซื้อให้ลูกเขาทุกคนเลยนะแล้วเขาก็ซื้อให้ลูกเขาด้วยเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน Kryptonian นะ ตัว BlackRock เองเนี่ยก็พยายามที่จะทำทุกอย่างให้ตัว เซก เองอนุมัติ spot Bitcoin แม้ว่า เซก เองเนี่ยจะไม่อยากอนุมัติแต่ก็ต้องอนุมัติฮะเพราะว่าตัว BlackRock เองนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ให้ทุนการสนับสนุนถึงสองพรรคนะเขาก็จ่ายเงินสนับสนุนทั้งสองพรรคสองพรรคเสมอกันนะฮะฉะนั้นเนี่ยการอนุมัติครั้งนี้ผมว่าเป็นการอนุมัติเพื่อที่จะให้นักลงทุนบางกลุ่มเนี่ยหนีเข้าไปอยู่ใน Bitcoin ในคริปโตมากขึ้นนะฮะเอ่อส่วนโฟกี้นะมันจะมีเหรียญตอนนี้อยู่สองเหรียญด้วยกันที่ค่อนข้างกาวหนักนะฮะในชุมชนเราก็จะมีโฟกี้ใช่ไหมฮะโฟกี้เนี่ยของเจ้านี้เนี่ยกาวถึงตัวโฟกี้เนี่ยจะไปถึงหนึ่งเซนเลยนะ จุดสูงสุดนะฮะของโฟกี้ทางเทคนิคของเขาเนี่ยเขามองว่าจะไปจบที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ดอลลาร์สหรัฐก็คือหนึ่งเซนกว่า ถ้าเกิดถึงจริงอย่างว่าก็มีหลายคนน่าจะรวยอยู่พอสมควรอันนี้ก็เป็นตัวโฟกี้นะฮะส่วนด็อกเองตอนนี้นะได้รับการยอมรับให้ จ่ายนะจ่ายเงินในบริษัทเทสลานะหลายคนก็มองว่าเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับไปที่หนึ่งดอลลาร์นะอันนี้ก็ดูกันไปนะฮะประเด็นปัญหาด็อกเองเนี่ยต้องลุ้นนะฮะว่า Twitter หรือ X เนี่ยได้รับใบอนุญาตมาแล้วครึ่งหนึ่งเนี่ย จะเอาด็อกเนี่ยมาเป็นตัวสกุลเงินประจำ X หรือเปล่านะก็ต้องรอดูนะฮะ ส่วนโฟกี้นี้เป็นทาง pattern นะนะเอ่อส่วนเวโลจริงๆเวโลเนี่ยนะหลายคนก็กาวไว้ที่หนึ่งดอลลาร์หกสิบ แต่ตัวจาวันเนี่ยก็มองเป้าแรกนะเขาก็กาวไว้หนึ่งดอลลาร์นะหนึ่งดอลลาร์กว่าเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดคุณจะ take off นะก็คือจะลงจากจะลงแล้วนะ ก็ขายอยู่ที่เกือบเกือบหนึ่งดอลลาร์ได้นะเกือบเกือบหนึ่งดอลลาร์นะราคานี้ฮะอันนี้คือราคาเป้าหมายที่ราคาสามารถวิ่งไปได้นะอันนี้ก็เป็นทางเทคนิคสำหรับเวโลแต่จริงๆเวโลเนี่ยนะฮะมีคนกล่าวว่ามันจะไปถึงเอ่อสองดอลลาร์เนี่ยในปีสองพันนู่นอ่ะสองพันยี่สิบหกกันนะฮะ เอ่อก็เดี๋ยวไปดูกันที่กราฟนะส่วนโทเค็นต่างๆที่สร้างอยู่ใน chain ของ Luna เนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้ว่ายังไม่มันเหมือนเป็นการสร้างพระเครื่องที่ยังไม่ได้ปลุกเสกอ่ะ มันยังไม่ดังอะนะมันคือเป็นพระเครื่องที่ยังไม่มีประสบการณ์นะก็มีหลายเหรียญอยู่พอสมควรนะที่มีการสร้างขึ้นนะเออไม่ว่าจะเป็นตัวเนี้ยบรรดาเหรียญต่างๆเนี่ยรวมถึง สารพัดเหรียญนะอันนี้ก็เป็นเหรียญผู้พักษานะฮะ พวกนี้คือเหรียญที่เกิดขึ้นใน chain ใน chain ของ Luna Sea แต่เป็นพระเครื่องที่ยังไม่ดังคือพระยังไม่มีประสบการณ์นะเหมือนสร้างพระออกมาใหม่อ่ะยังไม่มีคนเอาไปลองปืนหรือไปอ่าให้รถชนนะนะฮะมันก็เลยยังไม่มีประสบการณ์นะถ้าเกิดมันมีประสบการณ์นี่เหรียญมันบูมขึ้นมานี่มันก็ทำให้ chain ของ Luna เนี่ย เอ่อดังเหมือนโซลาน่านะโซลาน่าเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากบ้องใช่ไหมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย chain มันคึกคักขึ้นนี่ก็น่าจะเหรียญพวกนี้ด้วยอันนี้ก็ดูกันไปฮะ ส่วนคนนี้นะกล่าวว่าตัวเวโลเองเนี่ยจะไปถึงเกือบหกดอลลาร์นะแต่หกดอลลาร์เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในปีนี้นะเกิดขึ้นในปีสองพันยี่ ยี่สิบห้า ฮะแต่ถ้าเป็นปีนี้ล่ะนะสิ้นปีนี้เนี่ยราคาของตัวเวโลนะ เวโลเนี่ยจะจะขึ้นไปอยู่ที่เกือบเกือบหนึ่งดอลลาร์ เกือบเกือบหนึ่งดอลลาร์นะก็น่าจะเป็นไปตามที่ตัวจวันบอกแหละนะประมาณเก้าสิบห้าเซนต์นะอันนี้ก็เป็นราคาที่จะขายปลายปีนี้อ่าสำหรับคนที่ถืออยู่ก็ลองจำผมจะบอกงี้ฮะว่าทางเทคนิคเนี่ยคุณคุณถ้าเกิดใครจำได้นะอย่างก็ลูน่าซีเนี่ยสายเทคนิคเนี่ยก็คาดการณ์ว่าพฤศจิกาปีที่แล้วลูน่าจะขึ้นใช่ไหมสรุปมันก็ไม่ขึ้นใช่ไหมฮะสายเทคนิคเนี่ยบอกว่าเอ่อจะขึ้นมีนามันก็ไม่ขึ้นคือต้องบอกอย่างนี้ว่าแนวโน้มพวกนี้เนี่ยมันเป็นการคาดการณ์บางทีไม่ว่าจะเป็นสายเทคนิคก็ดีเนี่ยเขายังผิดเนอะจะมาเอาอะไรกับโหรนะ เพราะว่าโหรเนี่ยมันได้เพียงแค่ช่วงเวลานะช่วงเวลาก็คือมันขึ้นในช่วงเวลานี้แหละนะอย่างก็ลูน่าเนี่ยสองช่วงมันก็ขึ้นตรงเวลาแต่ปัญหาคือราคาเนี่ยแหละมันจะถึงไหนขนาดตัว ดีเอ่อพี่ดีเลกเองก็ยังยังไม่ตรงนะฮะแต่ปัญหาก็อย่างที่บอกเลยฮะว่าตัวลูน่าซีเอง ต้องรอ peg อย่างเดียวเท่านั้นนะถ้า peg อย่างเดียวหรือปลายปีนี้เนี่ยมีการปั่นจักรยานจริงๆอย่างว่าเนี่ยก็อาจจะทำให้คนออก หมายความว่าคือเกิดอาการเบื่อผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่เนี่ยก็จะมีอาการอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าค่อนข้างเบื่อเมื่อไหร่ที่คุณเบื่อแปลว่าเขาเริ่มมีความรู้สึกว่าเขาเริ่มชนะคุณแล้วเขาอาจจะฟังผมทุกวันก็ได้นะฮะว่าเนี่ยไอ้ช่องนี้มันก็พูดนะทำให้คนเนี่ยไม่ยอมปล่อยของสักทีนะเออเมื่อไหร่ที่มันพ้นเกณฑ์ที่มันทำนายไว้เนี่ยนะทุกคนก็น่าจะปล่อยของนะก็ให้มันขึ้นเพราะถ้าเกิดมันไม่มีปลาซิวปลาสร้อยไปเป็นนั่งร้านให้เขาอะราคามันก็ไม่ขึ้นไงฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยต่างไม่ปล่อยของอย่างที่เรารู้กันฮะว่าชุมชนชาวไทยนี่ถือลูน่าซีนี่ติด top ติด top ตลอดเลยนะใน CoinGecko ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยให้เห็นว่าเออแปลว่าชุมชนเรานี่ค่อนข้างเข้มแข็งอยู่พอสมควรนะฮะอันนี้ก็ดูกันไปนะว่าใครจะสละเรือก่อนนะแล้วใครจะอยู่ไปจนถึงนะก็อยู่ที่กำลังใจละตอนนี้ อันนี้ก็เป็นเวโลนะเหมือนจะมีการเปิดกระดานเทรดนะฮะอันนี้เป็นปัญหาหนี้สเมกาฮะ ผมจะให้ดูอย่างนี้ฮะสเมกาเนี่ยมีหนี้นะที่วิ่งอยู่ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกอะแสนดอลลาร์นะต่อหนึ่งเอ่อแสนดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งวินาทีนะสเมกาเนี่ยมีหนี้เกือบสามสิบห้า trillion จีนมีหนี้อยู่ทั้งหมดสิบสี่ trillion นะส่วนนี่ไงญี่ปุ่น โอ้โหติดอันดับสามเลยนะอันดับสามนะสิบสาม trillion ไอ้ตรงนี้แหละฮะที่มันจะเป็นปัญหาที่กำลัง กำลังเครียดกันอยู่นะว่าถ้าตรงนี้ระเบิดจริงๆเนี่ยนะฮะมันก็จะโอ้โหกระทบหนักเพราะอะไรฮะเพราะว่านักลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถ้ามีข่าวนี่รู้สึกว่านักลงทุนใหญ่ๆเลยนะมากู้มากู้ญี่ปุ่นใช่ไหมฮะแล้วก็ไปซื้อหุ้นในญี่ปุ่น ไอ้นี่แหละมันก็จะเป็นปัญหาไปเนี่ย เพราะว่าหนี้มันพุ่งซะขนาดนี้นะ คือถ้าสองเจ้านี้ระเบิดพร้อมกันนี่ มันจะยังไงเนี่ย Bitcoin เนี่ยมันจะถึงหนึ่งล้านก่อนปี สองพันสามสิบเอ็ด หรือเปล่า ก็ดูกันไปนะ มันก็จะมีสองเจ้านี้นะ ส่วนเยอรมันนะมีอยู่แค่สาม trillion นะ จริงๆเนี่ยนะ ถ้าเอานี่ไอ้สามสิบสี่ trillion มาแปลงเป็นลูน่าซีเนี่ยนะ ก็ได้หนึ่งดอลลาร์นะต่อหนึ่ง อาจจะได้สองดอลลาร์เลยด้วยซ้ำมั้งเนี่ย ถ้าเอา หกจุดหก ล้านนะ หกจุดหก trillion นะ หก trillion อันนี้มันสามสิบห้า trillion ใช่ไหม เออ ถ้าเกิดมันเป็นหนี้ของเยอรมันเนี่ยมันสาม trillion หนี้ของอังกฤษสาม trillion อินเดียสาม trillion อินเดียยังน้อยกว่าอีกนะฮะ อเมริกากับจีนนี่ก็ โอ้ก็สองอันเนี้ยรวมกันน่ะได้สหรัฐอเมริกานะ อันนี้ก็คือหนี้ที่เห็นอยู่นะ เป็นการเปรียบเทียบนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเลยก็ตัวด็อก จริงๆเนี่ยด็อกเนี่ยนะฮะ เกิดราศีพิจิกใช่ไหมดาวพฤหัสเล็ง ฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยดูไปเถอะมันจะเป็นเว็บถัดไป ปัญหาคือราคาจะถึงเท่าไหร่ ซึ่งหลายคนก็กาวกันว่าเออจะถึงนะหกดอลลาร์บ้างละสิบดอลลาร์บ้างละนะ แล้วแต่ที่พอใจเลยฮะ แต่ด็อกเองเนี่ยนะ ถ้าเกิดตัว Twitter มาใช้เป็นสกุลเงินประจำ X จริงๆนะ อันนี้แหละฮะ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะ ว่าทุกเหรียญเนี่ยมันมีไม้เด็ดเป็นของมัน อย่างก็ตัวด็อกเองเนี่ยไม้เด็ดของมันก็คือเป็นสกุลเงินประจำ Twitter ไอเนี่ยคือไม้เด็ดเขานะเขาไม่มีไม้เด็ดอื่นนะเขามีไม้เด็ดเดียวนะ แล้วอีลอนเองก็ชอบผลักเหรียญนี้โดยอ้างว่าเอ่อเจ้าหน้าที่ของบริษัทเขาเนี่ยถือถือด็อกจำนวนมากนะเขาก็ต้องช่วยลูกช่วยลูกน้องเขาเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องของอีลอน แต่ส่วนของชิบะเนี่ยมันก็คือบูทลิกนะ ถ้าบูทลิกทำอะไรสักอย่างกับชิบะเนี่ยมันก็ขึ้น ส่วนลูน่าซีเนี่ยนะเราก็มักจะเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของแบบอีแอบอะนะ ก็คือไม่เปิดเผยแบบโจ่งแจ้งสักเท่าไหร่นะฮะว่าใครเป็นเจ้าของนะ เราก็มักจะต้องใช้คำเลี่ยงๆไปอะนะฮะ ปัญหาก็คือมันไม่มีความชัดเจน เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปบอกตรงๆนะว่าใครเป็นเจ้าของเนี่ย ตัวลูน่ามันก็จะถูกฟ้องไง ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องทำให้มันเหมือนซาโตชินากาโมโตะนะฮะที่เซกเนี่ยก็ไม่รู้จะส่งหมายสารไปให้ใคร เพราะไม่รู้ว่ามันเป็นใครนะฮะ คืออยากจะฟ้องซาโตชินากาโมโตะมากใจจะขาดนะสำหรับเซกแต่ฟ้องไม่ได้ไง ไม่รู้จะฟ้องใคร ไอ้นี่คือข้อดีฮะ พอมันไม่มีใครเป็นเจ้าของที่แท้จริงเนี่ยนะ แล้วมันไม่มีตัวตนหรือมันไม่มีอะไรเนี่ยเขาก็ฟ้องไม่ได้ เขาฟ้องได้เฉพาะเหรียญที่มันมีผู้สร้างอะนะฮะ เช่นอะไรฮะ อ้าว อ่า เช่น ตัว เอ่อตัว Ripple เขาก็ฟ้องใช่ไหมคือเขาฟ้อง Ripple เพราะบริษัท Ripple มันอยู่ในสหรัฐอเมริกาไงก็เลยฟ้องได้ ส่วนจัสตินซันเนี่ยเขาอ้างว่าจัสตินซันเนี่ยบินเข้าบินออกที่สหรัฐอเมริกาเขาก็เลยฟ้องจัสตินซันว่าแปลว่าการทำธุรกรรมบางอย่างเกิดในแผ่นดินเขานะฮะอีกอันนึงนะตัวโดเขาก็อ้างว่ามีคนไปร้องเรียนที่ เซก นะเขาก็เลยมีอำนาจฟ้องนะอันเนี้ยคือปัญหาก็คือเขาพยายามที่จะไล่เก็บคนที่มีตัวตนน่ะไอ้คนที่ไม่มีตัวตนนี่ไม่ค่อยจะเก็บนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูไปว่าเจ้าของที่แท้จริงของเราเนี่ยเขาจะทำอะไรนะอย่างที่เรารู้กันนะว่าการ peg เนี่ยมันก็มีเงื่อนไขอยู่สองเงื่อนไขที่เขาก็ตัว Red Line Crypto นะก็บอกอยู่ว่ารออยู่สองเรื่องนะสองเรื่องสามเรื่องนะเรื่องแรกก็คือผลคดีเรื่องที่สองก็คือการบังคับใช้กฎหมายไมก้าที่จะเกิดขึ้นในสภาพยุโรป อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องตัวกฎหมาย stable coin ที่ผมก็พูดออกจะบ่อยนะฮะปัญหาก็ดูดูกันไปฮะ peg เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นละฮะเมื่อนั้นคุณก็จะได้เงินนะคุณรอได้ก็รอไปอันนี้ก็เป็นข่าวที่กาวอยู่พอสมควรสำหรับด็อกนะก็จะมีอยู่สามเหรียญสี่เหรียญนะฮะที่ค่อนข้างมีความกาวอยู่ในช่วงนี้ส่วนลูน่าซีก็ต้องรอว่าบุคคลที่เราก็รู้ว่าใครเนี่ยจะทำอะไรกับลูน่าซีเมื่อไหร่นะก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ